ดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการต่อตัวต้านทานของวงจรไฟฟ้ากันนะคะ แบ่งได้ด้วยกัน 3 แบบก็คือ 1. การต่อตัวต้านทานแบบอนุกรม 2. การต่อตัวต้านทานแบบขนาน 3. การต่อตัวต้านทานแบบผสม เรามาดูอันแรกนะคะ การต่อแบบอนุกรม มีกฎหลักๆอยู่ 4 ข้อด้วยกันคือ I รวมเท่ากับ I 1เท่ากับ I 2 V 1ไม่เท่ากับ V 2 V รวมเท่ากับ V 1บวก V 2 R รวมเท่ากับ R1 บวก R2 การต่อแบบขนานนะคะ ก็มีกฎอยู่ 4 ข้อเหมือนกันคือ I 1ไม่เท่ากับ I 2 I รวมเท่ากับ I 1บวก I 2 V รวมเท่ากับ V 1เท่ากับ V 2 1ส่วน R รวมเท่ากับ 1ส่วน R 1บวก 1ส่วน R 2การต่อแบบผสมนะคะ เป็นการนำเอาการต่อแบบอนุกรมและแบบขนานมาต่อร่วมกันในวงจรไฟฟ้า เมื่อ I คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ V คือความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์ R คือความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มนะคะ หาได้จาก V เท่ากับ IR เรามาดูการต่อแบบอนุกรมกันนะคะ เป็นการต่อแบบวงจรที่ตัวต้านทานจะอยู่ฝั่งเดียวกัน เช่น จากรูปนะคะจะเห็นมีตัวต้านทานอยู่ 3 ตัวด้วยกัน คือ 1 โอห์ม 2 โอห์ม และ 3 โอห์ม ส่วน 3 โอห์มเนี่ยเขาจะกำหนดมาเป็น 9 โวลต์ ให้หากระแสไฟฟ้ารวมของวงจรและกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน 1 โอห์ม เราก็หา I รวมก่อนจากสูตร V เท่ากับ IR ซึ่งเรารู้ของ V3 แล้วเราก็แทนค่าลงไปของ V3 เป็น 9 ส่วน R3 ก็แทนค่าเป็น 3 ก็ย้ายข้างสมการเสร็จแล้ว I3 ก็ได้เท่ากับ 3 แอมแปร์ จากสูตรนะคะ I รวมเท่ากับ I1 เท่ากับ I2 เท่ากับ I3 ดังนั้น I ของตัวต้านทาน 1 โอห์มก็จะเท่ากับ 3 แอมแปร์ค่ะ การหาความต้านทานทั้งหมดของวงจรนี้นะคะ หาได้จากสูตร R รวมเท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 R รวมก็จะได้ 1 บวก 2 บวก 3 ดังนั้น R รวมก็จะเท่ากับ 6 โอห์มค่ะ เรามาดูการต่อแบบขนานนะคะ เป็นการต่อวงจรที่ตัวต้านทานจะอยู่คนละฝั่ง ซึ่งไม่ใช่เส้นเดียวกัน จากรูปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ กำหนดมา R1 เท่ากับ 3 โอห์ม R2 เท่ากับ 6 โอห์ม ให้หาความต้านทานรวมนะคะ ถ้าเป็นแบบขนานเราก็จะใช้สูตร ที่เราบอกไว้ก็คือ 1 ส่วน R รวมเท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 แทนค่าลงไปเป็น 1 ส่วน 3 บวก 1 ส่วน 6 ถ้าส่วนไม่เท่ากันเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการหาคอรนอซึ่งก็คือ 6 นั่นเอง ก็จะเป็น 2 บวก 1 ส่วน 6 ได้ 3 ส่วน 6 เราก็มาย้ายข้างเป็น R รวมเท่ากับ 6 ส่วน 3 คูณด้วย 1 ก็จะเท่ากับ 2 ส่วน 1 หรือ 2 โอห์มนั่นเองค่ะ